ข้อนี้นะครับกำหนดให้ an เนี่ยมีค่าเท่ากับแบบนี้นะครับ แล้วก็หาลิมิตไม่ใช่ลิมิต <laughs> เป็นซิกมานะครับเมื่อกี้เฉลยลิมิตบ่อยนะติดเลยนะครับ หาซิกมาครับหาผลบวกของ n ไปเรื่อยเห็นไหม n เท่ากับ1จนถึง infinite แสดงว่าหาอนุกรมแบบอนันต์นะครับ ชัวร์ข้อนี้ทำอะไรไม่ได้นอกจากแทนค่าดูก่อนนะครับ ก็แทน n เป็น1ก่อนนะครับ ก็จะกลายเป็น1คูณ2กำลัง3ส่วนด้วย3กำลังเท่าไหร่ จุดๆกำลัง3นะครับ เขียนไว้แบบนี้ อย่าเพิ่งคูณให้เรียบร้อยนะ เราเขียนแบบอะไรคูณได้ก็ค้างๆไว้ก่อนนะครับ อย่าเพิ่งแบบไปคูณ เพราะบางครั้งเนี่ยมันจะต้องแยกแยะล่างอะไรเงี้ยได้นะ ถ้าเกิดแทน n เป็น2นะครับ ก็คือ2คูณ2กำลัง6นะครับ ส่วนด้วย3กำลังอะไรเอ่ย2 4 3กำลัง5อ่ะแบบนี้ครับ แล้วก็ a 3ถ้าแทน3ลงไปก็จะกลายเป็น2คูณกับ2กำลัง9นะครับ ส่วนด้วย3กำลังเท่าไหร่เอ่ย7นะครับ แล้วถ้าเกิดแทน4ลงไป อันนี้ต้องเป็น3นะครับ ขอโทษทีเป็น3นะ ถ้าเกิดแทน4ลงไปนะครับ ก็กลายเป็น4คูณกับ2กำลังเท่าไหร่ครับ3 6 9 น่าจะ12ใช่ไหม ใช่ แล้วก็3กำลังเท่าไหร่ครับ3 5 7 9 โอเค ก็ถึงจุดนี้แล้วเนี่ยนะครับ เรามานั่งคิดว่าเป็นลำดับเลขาหรือเปล่า ถ้าลำดับเลขาเนี่ยใช่ไหมไอ้2กำลัง3ส่วน3กำลัง3เนี่ยมันเพิ่มขึ้น เหมือนกับคูณ ถ้าเกิดเรามองว่ามันคูณนะ มันก็คูณด้วย2กำลัง3ส่วน3กำลัง2ได้ถูกไหมครับ แต่เนื่องจากมันมีเลขอะไรเลข1 2 3เนี่ยมัน4เนี่ยมันเกะกะขวางทางแบบเกะกะลูกตาใช่ไหมนะเราก็ดูมันก็ใช้วิธีแบบปกติไม่ได้แล้วงั้นแสดงว่างั้นเรากำหนดไอ้ตัวนี้ก่อนนะครับไอ้ตัวนี้นะเราไม่เขียนตัวนี้นะครับซิกมานะเราเขียนเราเหนื่อยนะครับเขียนเป็น s แล้วกันเนาะ s ก็คือ sum นะครับ ผลบวกเนี่ยก็คือ1นะครับคูณ2กำลัง3ส่วนด้วย3กำลัง3บวกกับ2คูณ2กำลัง6ส่วนด้วย3กำลัง5นะครับบวกกับ3คูณ2กำลัง9ส่วนด้วย3กำลัง7บวกกับ4คูณด้วย2กำลัง12ส่วนด้วย3กำลัง9แล้วก็บวกไปเรื่อยๆ คราวนี้เนี่ยอ่ะก็จะต้องมีประสบการณ์นิดนึงในการทำโจทย์ประเภทนี้นะครับ ซึ่งสังเกตเห็นว่าเลข1 2 3เนี่ยเลขมันเพิ่มขึ้นนะครับอันนี้เขาเรียกว่าลำดับอะไรนะเลขคณิตเลขาสักอย่างหนึ่งนะครับ ก็มาดูชื่อเรียกของเขาเหมือนกัน ก็ทำไงดีที่จะให้เลข2กับ1ตัวนี้มาลบกันได้ ก็ต้องทำให้กำลังตัวนี้เหมือนกัน เป็นหลักการนะครับ ก็ลองดูว่า2นี่ขายกำลังอะไรกำลัง3แล้วก็3นี่ขายกำลัง2ฉะนั้นเราเอา2นะครับกำลัง3ส่วนด้วย3กำลัง2เนี่ยคูณเข้าไปทั้งสองข้างของสมการนะครับ คูณจากบรรทัดแรกนี่เลยนะ คูณเข้าไปครับ ข้างบนเนี่ยก็จะกลายเป็น1คูณ2กำลัง6ส่วนด้วย3กำลัง5บวกกับ2คูณ2กำลัง9ส่วนด้วย3กำลัง7บวกกับ3คูณ2กำลัง12ส่วนด้วย3กำลัง9นะครับ แล้วก็บวกด้วย4คูณ2กำลัง15ส่วนด้วย3กำลัง11ซึ่งน้องๆก็จะเห็นว่า เนี่ยนะครับเหมือนกันแล้วเห็นนะ ตัวนี้นะครับ2กำลัง9กับ3กำลัง7ก็เหมือนกันถูกไหมครับ แล้วก็ไอ้ตัวนี้เหมือนกันไหม นี่ก็เหมือนกันแล้วถูกไหมครับ โอเค เราก็จะเอาตัวนี้สมการที่1เนี่ยนะครับลบด้วยสมการที่2เอาข้างบนลบข้างล่างนะ เอาตัวเนี้ยไปลบกับตัวนี้นะครับเอาตัวนี้ไปลบกับตัวนี้ เอาตัวนี้ไปลบกับตัวนี้ฉะนั้นฝั่งนี้เหมือนกันฝั่งนี้ก็ลบกับตัวนี้เหมือนกันนะครับก็2กำลัง3เท่าไหร่เอ่ย8 8ส่วน9ใช่ไหมครับ เอาตัวนี้ลบกับตัวนี้ก็จะได้1ส่วน9 s นะครับตัวนี้เป็นตัวตั้งลบกับใครมีไหมไม่มีเราเขียนไว้ก่อน อย่างนี้ครับแล้ว ถ้าเกิดตัวนี้เหมือนกันนะครับ อันนี้มี2อันนี้เป็น2เท่าอันนี้เป็น1ลบกันก็จะได้2กำลัง6ส่วนด้วย3กำลัง5ตัวนี้เป็นเลข3ใช่ไหมครับแล้วลบกับ2ตัวนี้ก็จะกลายเป็น2กำลัง9ส่วนด้วย3กำลัง7นะครับตัวนี้เป็นเลข4ใช่ไหมครับลบกับ3ก็จะกลายเป็น1ถูกไหมก็จะเหลือ2กำลัง12ส่วนด้วย3กำลัง9นั่นเองนะครับแล้วก็เป็นอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะครับ ซึ่งถึงจุดนี้นะสังเกตเห็นว่า ข้างหน้าเนี่ยเป็นเลข1อันนี้ก็เลข1อันนี้ก็เลข1คูณอยู่ทั้งหมดแล้ว ก็เป็นลำดับ เรขาคณิตเรียบร้อยแล้วนะครับสังเกตว่า ค่า r คือเท่าไหร่เนี่ย r กำลัง3เป็นกำลัง6กำลัง9กำลัง12ใช่ไหมกำลัง3เป็นกำลัง5กำลัง7แสดงว่าค่า r ในข้อนี้ก็คือ2กำลัง3ส่วน3กำลัง2หรือเท่ากับ8ส่วน9นั่นเองนะครับ a1 ในข้อนี้ก็คือตัวนี้ใช่ไหมครับเดี๋ยวเลข9เนี่ยค่อยขึ้นมาคูณนะ a1 ในข้อนี้ก็คือ2กำลัง3คือ8นะครับแล้วก็3กำลัง3คือ27โอเคเราจะได้ละ a1 คือตัวนี้ r คือตัวนี้ฉะนั้น s เนี่ยซึ่งมันมี1ส่วน9คูณอยู่นะครับถ้าเราอยากจะหา s ธรรมดาต้องเอา9ขึ้นไปคูณกับ a1 ส่วน1ลบ r นะครับแล้วเราเอาเลขตรงนี้ที่เราได้มาเมื่อกี้มาแทนค่าก็จะกลายเป็น9 a1 คือ8ส่วน27นะครับ r คือ8ส่วน9แบบนี้ โอเคแล้วเราก็คิดเลข นะครับก็9อันนี้เท่าไหร่ได้1ส่วน9เนาะ1ส่วน9 9ตัด9เขียนอย่างนี้ก่อนเดี๋ยวจะงงโอเคแล้วก็9ขึ้นไปคูณ8ซึ่งตัดกันล่างได้8ส่วน3นะครับแล้ว9คูณอยู่ด้านหน้าก็ตัดนะครับ8 3 24ฉะนั้นคำตอบข้อนี้ก็คือเท่าไหร่ผลบวก24นั่นเองนะครับ